มอบรางวัลขอบพระคุณมากๆค่ะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ ต่อเนื่องกันเลยค่ะรางวัลพิเศษรางวัลต่อไปค่ะขวัญใจร้านมงกุฎอุตรดิตถ์โอกาสนี้ค่ะเรียนเชิญคุณพงษ์พัฒน์ทองดอนแอร์ค่ะผู้บริหารจากร้านมงกุฎอุตรดิตถ์นะคะได้ให้เกียรติขึ้นมามอบรางวัลให้กับผู้ที่ได้รับตำแหน่งขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ ซึ่งสำหรับรางวัลพิเศษนะคะขวัญใจร้านมงกุฎอุตรดิตถ์ค่ะน้องจะได้รับมงกุฎนะคะได้รับสายสะพายค่ะ และหมายเลขที่ได้รับรางวัลขวัญใจร้านมงกุฎอุตรดิตถ์แสดงความยินดีกับหมายเลข ยินดีด้วยกับหมายเลข12น้องภูพิงค่ะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ ซึ่งบอกว่าสำหรับตอนนี้ค่ะ เปิดโอกาสนะคะโค้งสุดท้ายแล้วนะสำหรับรางวัลขวัญใจมหาชนค่ะรักหมายเลขไหนชื่นชอบหมายเลขไหนเรียนเชิญได้เลยนะคะช่วงนี้ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วค่ะขอบคุณคุณพงษ์พัฒน์ทองดอนแอร์นะคะให้เกียรติขึ้นมามอบรางวัลขอบพระคุณมากๆค่ะ เอาละค่ะสำหรับตอนนี้ค่ะช่วงนี้ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะกับรางวัลขวัญใจมหาชน กับรางวัลขวัญใจมหาชนค่ะ รักหมายเลขไหนชื่นชอบหมายเลขไหนเรียนเชิญได้เลยนะคะน้องที่ได้รับคะแนนนะคะจากดอกไม้นะคะน้องที่ได้รับคะแนนจากตุ๊กตาเยอะที่สุดในค่ำคืนนี้ค่ะนอกจากจะได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนแล้วจะได้ผ่านเข้ารอบ6 คนสุดท้ายโดยอัตโนมัติรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะคะขออนุญาตนับถอยหลังแล้วนะขออนุญาตนับถอยหลังแล้วนะคะกับรางวัลขวัญใจมหาชนค่ะขออนุญาตนับ5ขออนุญาตนับ4นับ3นับ3แล้วนะคะ นับ2หมายเลขอะไรคะ หมายเลข12มาเลยค่ะโอ้ ตัวโตตัวโตกว่าตัวเองนะคะนับหนึ่ง ปิดการโหวตขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวฝากพี่ไปก่อนนะลูก โอเค เอาละค่ะและโอกาสนี้ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญคุณรดาชาณเชียงใหม่นะคะแม่หนองค่ะได้ให้เกียรติขึ้นมาด้านบนเวทีนะคะเพื่อที่จะมอบรางวัลให้กับผู้ที่ได้รับตำแหน่งขวัญใจมหาชนนะคะซึ่งผู้ที่ได้รับตำแหน่งขวัญใจมหาชนนะคะจะได้รับในส่วนของถ้วยรางวัลนะคะแล้วก็สายสะพายค่ะรวมไปถึงน้องจะได้ผ่านเข้ารอบ6คนสุดท้ายโดยอัตโนมัติโอ้โห ขวัญใจมหาชน มาด้วยคะแนนรวมทั้งหมด 2,510 คะแนน แสดงความยินดีกับหมายเลข 12 ด้วยค่ะ ยินดีกับหมายเลข 12 ด้วยแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะผ่านเข้ารอบ 6 คนสุดท้ายโดยอัตโนมัติโอ้โห ยินดีด้วยนะคะ โอเคค่ะ แสดงความยินดีด้วย ซึ่งบอกว่าสำหรับตอนนี้ค่ะผลผู้ผ่านเข้ารอบ 10 คนสุดท้ายโดยอัตโนมัตินะคะรุ่นอายุโอ้โห 1 2ซึ่งบอกว่าโอกาสนี้ขอบพระคุณคุณระดาชาณเชียงใหม่นะคะเอาล่ะซึ่งบอกว่าสำหรับตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลข 12 ด้วยค่ะ และ ผู้ผ่านเข้ารอบจาก 10 ตอนนี้เนี่ย เป็น 12 หมายเลขเนื่องจากหลายหมายเลขมีคะแนนเท่ากันนะคะซึ่งหลังจากที่ประกาศผู้ผ่านเข้ารอบ 12 หมายเลขเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรบกวนพี่เลี้ยงเก็บถ้วยเนาะแล้วก็ก่อนที่น้องจะไปพักเนี่ยให้น้องไป ให้ท่านคณะกรรมการได้พิจารณาแบบใกล้ชิดอีกหนึ่งรอบนะคะก่อนที่จะให้น้องๆไปพักผ่อนนะคะลงด้านหน้าเวทีได้เลยเนาะโอเคค่ะหมายเลขที่พี่แอนจะประกาศต่อไปนี้ค่ะไม่เรียงลำดับหมายเลขไม่เรียงลำดับคะแนนไม่เรียงลำดับตัวอักษรแสดงความยินดีกับหมายเลข 5 ค่ะ ขยับมาด้านหน้าเลยลูก ยินดีด้วยกับหมายเลข 13 ค่ะ ยินดีด้วยกับหมายเลข 7 ค่ะ แสดงความยินดีกับหมายเลข 18 ค่ะ ต่อเนื่องกันเลยนะคะแสดงความยินดีกับหมายเลข 14 ค่ะ แสดงความยินดีกับหมายเลข 20 ค่ะ ยินดีด้วยกับหมายเลข 15 ค่ะ โอ้โหกองเชียร์ แสดงความยินดีกับหมายเลข 6 ค่ะ ยินดีด้วยกับหมายเลข 8 ค่ะ แสดงความยินดีกับหมายเลข 1 ค่ะ และอีก 2 หมายเลขที่จะได้ไปต่อกับเราในค่ำคืนนี้ยินดีด้วยกับหมายเลข 10 ค่ะ อีกหนึ่งหมายเลข แสดงความยินดีกับหมายเลข 11 ค่ะ และโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือให้กับทุกหมายเลขด้านหลังเวทีด้วยนะคะน้องๆน่ารักมากๆค่ำคืนนี้ทำเต็มที่กันทุกคนเลยนะคะซึ่งคณะกรรมการกระซิบมาบอกว่าค่ำคืนนี้เนี่ยผลคะแนนเนี่ยค่อนข้างที่จะสูสีเลยนะคะคณะกรรมการหนักอกหนักใจมากๆเดี๋ยวพี่สตาฟรอด้านหน้าเวทีนะจ๊ะ โอเครุ่นใหญ่ standby ด้านหลังเวทีให้พี่แอนเลยนะคะรุ่นใหญ่ standby ด้านหลังเวทีให้พี่แอนแล้วก็เรียนเชิญพี่เลี้ยงค่ะเก็บถ้วยรางวัลก่อนนะคะเรียนเชิญพี่เลี้ยงน้องที่ผ่านเข้ารอบคุณพ่อคุณแม่ขาเก็บถ้วยรางวัลให้พี่แอนก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะให้น้องๆเนี่ยได้ลงไปให้คณะกรรมการนะคะได้พิจารณาความน่ารักกันแบบใกล้ชิดวันนี้เนี่ยทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีผลกับคะแนนหมดเลยไม่ว่าจะเป็นบุคลิกภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นความสดใสนะคะความน่ารักของน้องๆเด็กๆเดี๋ยวให้พี่เลี้ยงเรียงหมายเลขจากเดี๋ยวให้พี่สตาฟไม่ต้องถอดของสายนะคะมอบแต่ถ้วยพอโอเคค่ะเดี๋ยวให้เรียงลำดับหมายเลขจากน้อยไปหามากหมายเลข 1ลงมาเลยลูกหมายเลข 1ลงมาเลยค่ะ รุ่นเล็กเรียงหมายเลขให้พี่รุ่นเล็ก standby ได้เลยนะคะหมายเลข 1แล้วหมายเลข 5หมายเลข 6หมายเลข 7หมายเลข 8หมายเลข 10หมายเลข 11 13 14 15 13 12 13 14 15โอเค แล้วก็หมายเลข 18โอเคหมายเลข 20ลูกมา โอเคค่ะเก่งมากๆเลยเดี๋ยวให้ท่านคณะกรรมการได้พิจารณานะคะ ความน่ารักกันอีกหนึ่งรอบนะคะหมายเลข 12เดี๋ยวพี่เลี้ยงถอดมงกุฎให้ก่อนนะ โอเคนะคะรักหมายเลขไหนชื่นชอบหมายเลขไหนนะคะก็นี่บอกว่าเป็นผู้เข้าประกวดนะคะกับหนูน้อยลำพูนประจำปี 2567 ในรุ่นเล็กนั่นเองค่ะ ซึ่งบอกว่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งค่ะ หลังจากที่คณะกรรมการได้พิจารณาความน่ารักนะคะบุคลิกภาพแล้วก็ความสมวัยของน้องๆ รุ่นเล็กเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้พาทุกๆท่านค่ะ กลับขึ้นมาด้านบนเวทีนะคะ เพื่อที่จะเข้าสู่การประกาศรางวัลพิเศษกับหนูน้อยลำพูนรุ่นใหญ่กันบ้างนะคะ โอเคค่ะ ซึ่งโอกาสนี้พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดหนูน้อยลำพูนรุ่นอายุ 10-14 ปีค่ะ เอาละค่ะ ซึ่งสำหรับตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวด หนูน้อยลำพูนรุ่นอายุ 10-14